สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำพระนะครับ เป็นพระท่ากระดานน้อย พระท่ากระดานน้อยของหลวงพ่อลำไยปิยวันโน แห่งวัดทุ่งลาดหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้เป็นพระท่ากระดานน้อยที่เป็นตะกั่วเก่านำมาปั๊มเป็นพระนะครับ ก็หลวงพ่อลำไยท่านก็เป็นพระนักพัฒนาของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ มีวัตถุมงคลมากมายนะครับ โดยเฉพาะเป็นวัตถุมงคลเหรียญนะครับ เช่นเหรียญขี่เสือก็มีประสบการณ์มากมาย พระท่ากระดานที่ออกในโอกาสต่างๆ ก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ มีหลายพิมพ์หลายรุ่นมาก เนื่องจากท่านเป็น พระที่เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านของสาธุชนทั่วไป ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนะครับ แม้แต่เปิดห้างสรรพสินค้าก็มีพระ ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อลำไยเป็นของสมนาคุณนะครับ ครับ ออกรถใหม่ก็มีพระท่ากระดานน้อยของหลวงพ่อลำไยมาเป็นของสมนาคุณเป็นขวัญกำลังใจในการออกรถนะครับ มันสื่อถึงอะไรครับ ก็สื่อถึงว่าทุกโอกาสนะครับ จะต้องมีหลวงพ่อลำไยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ถือได้ว่าเป็นเกจิดังแห่งยุคเลยก็ว่าได้นะครับ ถือได้ว่าเป็น เกจิดังที่มีชื่อเสียงนะครับ โอกาสต่างๆ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆ ที่ผมได้มีโอกาสครอบครองก็จะนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับน่ารักมากนะครับภาษาพระจะบอกว่าเล็กดีรสโตใช่ไหมครับอ่าเล็กดีรสโต เป็นพระท่ากระดานนะครับ ตะกั่วเก่านะครับ ดูความเข้มขลังของตะกั่วนะครับ พระท่ากระดานตะกั่วเก่าสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ ดูครับ เป็นพระพิมพ์ปางมารวิชัยสร้างโดยตะกั่วเก่านะครับนำมาปั๊มเป็นพระนะครับ นะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน ถือได้ว่าสวยงามเข้มขลังนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยน่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้หญิงหรือไม่ก็เป็นเด็กในการห้อยหรือพกพาอาราธนาติดตัวนะครับ เล็กมากบางมากครับเอาใส่ในกระเป๋าตังค์เลยก็ได้เลยนะครับนะครับ เป็นสิ่งที่เป็นมงคล ตะกั่วเก่านะครับ ตะกั่วเก่าก็มีฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ คนท้องที่ท้องถิ่นเชื่อได้ว่าตะกั่วเก่านั้นมีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับ ก็ไม่ต้องปลุกเสกก็มีความเข้มขลังเขาว่าอย่างนั้นนะครับนะครับ เนื่องจากเป็นของทนสิทธิ์เป็นตะกั่วเก่าที่ผ่านอายุมากกว่าหกร้อยปี อยู่ในยุคอู่ทองนะครับ แล้วยิ่งมีการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มความเข้มขลังเข้าไปอีกนะครับ ดูครับ องค์นี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือได้ว่า ยี่สิบเก้า ปีนะครับ พระ ยี่สิบเก้า ปี สวยงามมากนะครับ ดูครับ ดู ดูนะครับ พระพักตร์ของพระเนี่ยสวยงามมากนะครับ แถมยังเป็นเนื้อตะกั่วเก่าอีกด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นี่คือด้านฐานนะครับ ก็จะเป็นหลังยันนะครับ รุ่นนี้เป็นหลังยันนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ สวยงาม นะครับ มีคราบสนิมแดงขึ้นสักนิดนึงด้วยนะครับแหมพอเป็นเสน่ห์นะครับ เสน่ห์ของตะกั่วเก่านะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ มีความนุ่มนิ่มนะครับต้องจับระมัดระวังนะครับเป็นตะกั่วเก่ามีความสวยงามนะครับ นี่ครับ พุทธคุณนั้นแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ ได้พุทธคุณทั้งตะกั่วเก่า แล้วก็ได้พุทธคุณของหลวงพ่อลำไยปิยปันโนที่อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับผมเชื่อได้ว่าหน้าห้อยหน้าพกพาอารัธนาติดตัวนะครับ นะครับพระท่านสวยงามทุกองค์ทุกรุ่นนะครับ วันนี้เป็นพระท่ากระดานน้อยนะครับเป็นท่ากระดานน้อยท่ากระดานใหญ่ก็มีเหมือนกันครับเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปในวันต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้เอามาให้ชมก่อนพิมพ์เล็กนะครับ อุ้ยบางมากเลยนะครับดูครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ เหมาะสำหรับเด็กเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับที่ ดวงเล็กๆนะครับห้อยห้อยคอถือได้ว่าเป็นเป็นมงคลนะครับเป็นมงคล ดูครับ สวยงามครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ นี่นะครับ ก็นี่ก็เป็นสภาพโดยรวมนะครับของพระรุ่นนี้นะครับ เอาละครับเอาง่ายๆเลยนะครับหากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ หากพี่ๆจะสนใจหรือชอบก็ทักกันเข้ามาได้ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด ก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะเป็นไลน์ของผมเองนะครับ โอเคนะครับพี่ๆโอเคนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ พี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับพี่ๆ โอเคครับวันนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับพบกันสั้นๆครับ